โอ้ยร้อยสอง โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะ ไปขี่ ร้อยสิบสองพันเก้าครับอาจจะสองพันสิบมั้งกูว่า โอเคเดี๋ยว เราเดี๋ยวเราจะวัดจีให้ดูเออ ฮะ เออคนนี้ละแบบอาการไม่ได้อาการสมาร์ทด็อกอยู่แล้ว โอเคเจอกันถนนใหญ่ เฮ้ยทุกคนวันนี้เราก็มีคอนเทนต์จะทำนะ โอ้โหเหี้ยดูกระจกแม่งโคตรเท่เลยแบบนี้ แบบเป็นรถพี่ผมนะเป็นพี่เขย แบบโอ้โหดูเบรกดูเบรก ไอ้เหี้ยโคตรสุดไอ้สัตว์บอกเลย เออทุกคนเดี๋ยว เราจะมี spoil หนังนะ spoil หนัง เดี๋ยวเราจะมี spoil หนังอยู่ คือไอ้ ไอ้เจ้ามังคุดของเราเนี่ยนะครับไอ้คันที่พี่โอมขี่อยู่เนี่ย คันที่โอมซิ่งขี่อยู่นี่นะ เดี๋ยวผมจะแปลงเป็นทรงเชงนะผมไม่เอาละไอ้ทรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเป็นทรงเชงเลยแบบเต็มระบบทุกอย่าง โอเคเดี๋ยว ตอนนี้ก็แบบกำลังเก็บตังค์อยู่นะเดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวเราจะจัดทรงจริง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปวัด จี พี เอส ด้วยโอเคเจอกันอยู่ที่นั่นเลยอยู่ที่ถนนเลย โอเคทุกคนเดี๋ยว เราจะวัด จี พี เอส ให้ทุกคนดูนะว่ามันจะแรงสักแค่ไหนเชียว เดี๋ยวเดี๋ยวจะโชว์สภาพได้สภาพพันแปดเลยทุกคนตอนนี้ เหี้ยแม่งโหดจัดรถคันนี้บอกเลย ดูดู ดูหน้าไม้ดูหน้าไม้ โอ้ยเหี้ยขาลื่น ใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่แม่มีการด่ากันนะเมื่อกี้นะว่า เสียงอะไรวะ ไม่เสียงเหี้ยอะไรวะ Amazing มากเลย โอเคทุกคน นี่เป็นสภาพรถนะงานที่เราไอ้นั่นมา แบบโคตรกังไงเฮีย มาดูว่ามันจะแรงหรือเปล่า ผมว่าคันนี้เคยแต่งมาก่อนแหละเพราะว่าเสียงแบบ เนี่ย มันเสียงแบบเหมือนเหมือนแคมเลยน่าจะเป็นแคมท่อสเตอร์นะ น่ะดูแต่เขาใส่สเตอร์ใหญ่ นี่ก็ไปกดหน้ามันนะเนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหมแบบกดหน้าโคตรสุดอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมา ล็อต จี พี เอส นะเดี๋ยวเราจะใส่ จี พี เอส เข้าไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้ จี พี เอส เท่าไหร่กันเชียว ไม่มีสตาร์ทมือนะผมบอกไว้ก่อน ไม่มีเบรกด้วยไอ้เหี้ยโคตรโหด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราตัด ผมบอกแล้วแคมท่อสเตอร์ เดี๋ยวทุกคน จะตามไหมจะตามไหม วันนี้เราวัด จี พี เอส แล้วนะ
เฮ้ยไม่ซื้อกล่องโทรทัศน์ดีอ่ะ
<laughs>
เพื่อเพื่ออะไร
มามามา
เย้สเตอร์หมุนตู้อ่ะคันนี้อ่ะ
เย็ดเย็ดกูว่าออกตัวไม่ได้ซะเนาะ
ไป
ไอ้เหี้ยหน้าไม้กับร้อยยี่ทุกคนไอ้สัตว์โหดโพด เหี้ย แบบ เดี๋ยวนะดูดูดู จี พี เอส ก่อนทุกคน แบบหน้าไม้ร้อยยี่เว้ยโหดชิบหาย บอกเลยคันนี้สุดสุดทุกระบบบอกเลยตอนนี้ ฮะ
ควันแตก
ไอพี่หน้าไม้ร้อยยี่
เฮ้ยเอาอ่ะโคตรเร็ว ร้อยสิบเจ็ด
ไอ้เหี้ยควันแตกเลยไอ้สัตว์
กี่ที
ฮะ
กี่ทีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อย
โอ้ร้อยสอง
เฮ้ยเอาอ่ะ
เฮ้ยเอาอ่ะ
รถมึงตามไม่ทันนะกูบอกแค่นั้นน่ะ
เฮ้ย
รถมึงกูนั่งขับมาเมื่อกี้ไม่ทันเลย
ว่า เฮ้ยโคตรแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกกู
เดี๋ยวเราวัด ตอนกลับแล้วก็ปิดคลิปเลย
อันตรายนะมันไม่มันไม่มีเบรกหน้าด้วยเนาะ
ใช่ มันอันตรายนะไม่มีเบรกหน้าคันเร่งแม่งคันเร่งแม่งบิดจะไปอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย ไปเลยไปเลยไปก่อนเลยบ่าวมังคุด ก็ก็ได้อยู่นะเออก็ร้อยสิบเดิมๆก็ได้อยู่นะ ก็ก็ก็ไม่ได้แอคหรอกก็ร้อยสอง จี พี เอส นะ ไอ้เหี้ยควันแตก อ๋อ อ๋อหลุด ไม่รู้
แม่งเอ้ยรถหานั่นมันเลี้ยวมา
<laughs>
แม่งรถหานั่นเลี้ยวมาไม่รู้เรื่องไฟไฟเลี้ยวก็ไม่มีเหี้ย
เออ
นี่นะกูมาไม่เร็วเลย
ไอ้เหี้ยเบรก อี บี เอส ด้วยสัตว์
กูกูก็เลยออกไปทางนี้ให้มันให้เป็นไฟ
อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคทุกคน นี่ก็เป็นแบบคร่าวๆนะในร้อยสิบคันนี้เดี๋ยวเราจะดู จี พี เอส อีกทีหนึ่ง
กูมุก
ร้อยสองเท่าเดิมนะ โอเคโอเค ไอ้นี่เจ๊เอาว่ะเอาว่ะ แต่มันยังแรงไม่พอทุกคนตอนนั้นเราไปทริปได้ร้อยสามใช่ไหมคลิปที่แล้วโอเคเดี๋ยวเราจะจัดมังคุดทรงเชงนะจังไป ต่อไปเราจะจัดมังคุดทรงเชงนะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปอะไรอะไรเสร็จก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ให้ดู
เป็นไงออกทางที่ดินน่ะเอาดิ
แบบโคตรเท่อะเฮียแบบ
ออกได้ไงเฮีย
บึ้มบัมซัมเบ้อะเฮีย
ซัมเบ้
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์
เอ้ยฝากช่องกูด้วยฝากช่องกูด้วยฝาก
เดี๋ยวถ้าชอบไปรถคันนี้พี่เดี๋ยวผมจะเอามาทำเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะแต่งคันนี้ให้ดู มีตั้งก่อนโอเคเจอกัน